กาพย์ฉบัง 16 ขึ้นกงจงสำคัญ ทั้งกลปนกัน รำพันมิ่งไม้ในดง ไก่กางยางยูงสูงระหง ตะลินปิงปริงประยง คันทรงส่งกลิ่นฟินฟาง มะม่วงพวงพองช่องนาง หล่นเกลื่อนเถื่อนทาง กินพางเดินพางวางเนิน เห็นกวางย่างเยื้องชำเลืองเดิน เหมือนอย่างนางเชิญ พระแสงสำอางข้างเคียง เขาสูงฝูงหงส์ลงเอียง เริงร้องชองเสียง สำเนียงน่าฟังวังเวง กลางไพรไก่ขันบรรเลง ฟังเสียงเพียงเพลง ซอแจ้งจำเรียงเวียงวัง ยูงทองร้องกระโต้งโหงดัง เพียงโค้งกองระฆัง แต่สังกังสดานขานเสียง